เดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวค่อยขอเข้ามาทีนึงเดี๋ยวพ่อนำให้ แล้วเดี๋ยวต้องมายืนตรงนี้ มายืนตรงนี้มาคอยตักน้ำเติม บอกตู้เรียบร้อยแล้วก็มารับน้ำนะ
เขาก็ไม่ดำเท่าไหร่นะ เขาก็ไม่ดำเท่าไหร่นะ ไปนี่เขาอุตส่าห์ดูแลอย่างดี
พ่อที่เล่นที่ไหน
ป๋อง
ป๋องเหรอ
เขาอุตส่าห์ดูแลอย่างดีเอาพ่อจำไม่ได้เหรอเขามาเล่นลิเกที่นี่บ่อยอะ แต่ก่อนนะ
ไปนะ ไม่ยอมมา
ไม่ทรมานดี
ได้
ฮะได้ถ่ายได้
พวกคุณ
อะไรนะ ทำไมอ่ะ ตะโกนเรียกเด็กบอกพี่ยังพี่บอกเร็วๆไปอยู่ระเบียง
ใช้สายตลอดเลยใช่ไหมตอนอยู่
อืม นี่ไง
เป็นรอย
หน้าเป็นรอย ใช้แรงดันสูง
เป็นรอย
ใช่เขาใช้แรงดันสูง
เหมือนแค่เรา
อืม ดีไม่ดำตอนป่วยดำพี่ตี
ก็ยังพูดเลย ว่าแกเดี๋ยวนี้แบบจะเป็นยังไงนะตอนป่วยแกดำ
อืมแต่ตอนพักฉีดฟอร์มาลีน
เฮ้ยแกดีเหรอดีกว่าตอนป่วยอีกพูดตรง
จะได้แกดีแล้ว2 อาทิตย์ก่อนน้องหมอโทรมาบอกอยู่ว่าแกจะกลับบ้านเออดีขึ้นกลับบ้านใช่ให้กลับบ้านนะถ้ากลับบ้านคนไข้จะต้องอยู่ยังไงเพราะว่าต้องให้อาหารทางสาย
ดีขึ้น จะกลับบ้านแล้ว
พี่ก็หาบ้านให้แกอยู่ ต่ออาหารหาบ้านที่ดูแลคนป่วยพิการเอ้ยคนป่วยติดเตียงอ่ะเพราะว่าพี่ไม่มีเวลาหรอก
อ่ะ อ่ะอ่ะจะทำยังไงบ้าง
ก็ยังคิดอยู่20,000 30,000ทีนี้ก็เลยไปคุยกับไอ้นี่ ทีนี้ก็เลยไปคุยกับ
ใครที่ยังไม่ได้รดน้ำศพก็ รถได้เลยนะครับเดี๋ยวจะได้ทำพิธีนำศพลงหีบครับ
ติดต่อไหนได้บ้างโรงพยาบาลก็แนะนำให้ไป บ้านชรากำลังติดต่อคุยกันอยู่เลย
พระพุทธเจ้าจะได้ลงมาสวดพระอภิธรรมในเวลา 6 โมง
ศูนย์ก็คือออกไม่ได้แล้ว
ใช่
อยู่โรงพยาบาลประมาณ2 อาทิตย์ได้ไหม
เดือนหนึ่ง
เกือบเดือน
เดือน
ก่อนปีใหม่ใช่ไหม
มาวันที่4 มกรา
เกือบเดือนเนาะ
เกือบเดือน นะ ไวๆหิวนะไวๆเพื่อนยังไม่ได้อยู่ไม่ได้กิน
ที่ไม่ให้เข้า
หมดแล้วก็
นั่งลงนั่งดี คนเดียวลูกเดียวเหรอ
ใช่ลูกคนเดียว
นอนทำไมครับ
นอนเนี่ยนะแล้วไปถอนธูปมาที่ดับให้หมดเลยนะธูป วันเดียว
ดูเล็กนะ
เนี่ยธูปเล็กอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
ดู
อะไร ไปถอนธูป
พ่อเช็ดให้แห้งเลยค่ะ
มาลูกๆหลานๆมาพร้อมกันตรงนี้เลยเร็ว มาเชิญ
เชิญญาติครับญาติเชิญเลยครับใครรู้จักคุณตาเชิญ แม่อยู่ไหน นี่มา
แต่เขาไม่ได้
มีลูกเราแล้ว เชิญถ่ายรูปเลย
ใช่
ถ่ายรูปครับบอสถ่ายรูป
ที่เหลือมาด้วยครับ
ไปถ่ายรูปถ่ายที่ ลูกหลานเลยนะมีคนนี้ ไม่ใช่เหรอ มีคนไหน
ไม่มีเมีย
โอเค วางจานนะ
มาพร้อมๆกันเลยเข้าไปอยู่ในที่เดียวกันเลยตรงนี้มากลุ่มนี้เลย ไอ้ไฟดูมันไม่ติดปะ
เปิด
อ่ะมาทุกคนมาพร้อมกันแล้วนะไม่รอใครแล้วไม่ห่วงใครแล้วตอนนี้จะได้ทำพิธีในการสร้างบ้านใหม่แล้วก็จะได้นำร่างลงหีบใบนี้นะ ทุกคนฟังให้ดี ในช่วงนี้ก็จะเป็นพิธีในการเบิกลงใบนี้ให้เป็นสมบัติของผู้ตายโดยตรง ปฏิจะถามทุกคนที่อยู่ที่นี่จะถามว่าหีบใบนี้ของใครก็ให้ตอบชื่อนามสกุลของผู้ตายพร้อมๆกันจำได้ไหม ได้นะเวลาถามตอบดังๆนะ สิทธิจิตตังสิทธิกัมมังสิทธิกายสิทธิตถาคโตเวสสัพพุสะนะมะพัทธะ ทุเสโสสัพพโสหีบใบนี้ของใครครับ
นายปราโมทย์แพ่งเฉย
ทำนำคุณพ่อนะ
เฉย ทิฏฐิจังทิฏฐิกมังทิฏฐิกายทิฏฐิตถาคโต หีบเป็นที่ของใครครับ
นายปราโมทย์แพ่งเฉย
ทำนำคุณพ่อเขาเรียกคุณพ่อคุณพ่อประโมท เลยคุณตามมาตาม
ข้าพเจ้าขอบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณโลงใบนี้ ขอขมาลาโทษกับพญาไม้ทั้งหลายที่ได้นำมาประกอบเป็นโลงใบนี้ และขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณโลงใบนี้ ข้าพเจ้าขออนุญาตนำศพของนายปราโมทย์แพ่งเฉยอายุ 63 ปีลงณโลงใบนี้ข้าพเจ้าขออนุญาตด้วยการสักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนและเงินบูชา 6 บาท และขออัญเชิญดวงวิญญาณของนายปราโมทย์แพ่งเฉยอายุ 63 ปีจงได้มาอยู่ณสถานที่แห่งนี้และลงสู่บ้านใหม่หลังนี้ด้วยความสงบสุขด้วยเทอญ อ้าวถามลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนครับถามว่าบ้านหลังนี้ของใคร
พ่อปราโมทย์แพ่งเฉย
เป็นเจ้าของแล้วนะ จับจองจับจองถามอีกครั้งหนึ่งบ้านนี้บ้านใคร
คุณพ่อปราโมทย์แพ่งเฉย
เป็นเจ้าของโดยตรงแล้วนะไม่ใช่ของคนอื่น ทาน บ้านหลังนี้
ไม่โดนด่า
บัดนี้นะทุกคนได้มาขานชื่อนามสกุลของผู้ตายได้มาจับจองหีบใบนี้ให้เป็นบ้านใหม่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะได้นำร่างของผู้ตายเข้าสู่บ้านใหม่ตามประเพณีโบราณเราก็จะได้มีการซื้อที่ซื้อทางให้แกสักหน่อยนึงเป็นพิธีนะ ทุกคนฟังให้ดีการซื้อที่ซื้อทางนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้เตรียมสตังค์ของท่านแล้วแต่ท่านจะหยิบมา เมื่อท่านมีสตังค์ในมือแล้วเนี่ยท่านก็เอ่ยชื่อท่านด้วยว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ขอซื้อที่ซื้อทางให้กับนายปราโมทย์แพ่งเฉยจะให้เขาไปกี่ร้อยไร่กี่พันไร่ก็อยู่ที่ท่านจะพูดกันเอาเองนะพูดจบแล้วเอาสตังค์มาใส่พานไว้แล้วเดินช่องนี้ทุกคนนะดอกไม้วางไว้ตรงนี้นะคนละนิดคนละหน่อยโปรยเข้าไปในบ้าน ทำอย่างนี้ทุกคนเลย ลูก
เอาเลยลูก
เอาเลย
พูดข้าพเจ้านางอะไรนางสาวพูดข้าพเจ้านางสาวอะไร
ข้าพเจ้านางสาว ปรินาแพ่งเฉย
ขอซื้อที่ซื้อทาง
เจริกาแพ่งเฉยขอซื้อที่ซื้อทาง
ให้กับ
ร้อยไร่ให้กับคุณพ่อปราโมทย์แพ่งเฉย
พ่อ ไม่รู้กี่ไร่ที่ฝากเราแล้วไร่พันไร่หมื่นไร่
ร้อยไร่ค่ะ
เดินไปนี่ อยู่จังหวัดพ่อที่บ้าน นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งที่ผมครับ
ไม่แกะพ่อบอกว่า
มีพวงมาลัย
เราแกะ ไว้ พ่อก็ทำขวามือซ้าย
มือขวา
เข้ามา
อันนี้ไม่กล้าแกะนะเดี๋ย คนในเรื่องมันไหลมันไม่หยุดมันแก่มันเลือด
คนเรื่อง
เรียก หนูให้
หูฟังใครคะ
ให้เสื้อดำ
เอาไม้อาจารย์เขา
ฟ้าอ่ะฟ้า
สุดท้ายดำเลย ดำเลยดำเลยสุดท้ายดำเลย
เดี๋ยวนั่งกับพี่
มานั่งรวมๆกันเด้อมานั่งรวมๆกันตรงนี้ ข้าพเจ้านายณัฐพงษ์สุขพันธ์ขอพื้นที่ซื้อทางจากยายกะลาตากะลีผู้ที่มีพื้นที่ในพระสุธานี้ใหญ่โตนักให้กับนายปราโมทแพ่งเฉยอายุ 63 ปี 100 ไร่ และขอฝากดวงวิญญาณดวงนี้ให้กับนายประชาช่วยดูแลต่อไปด้วยเถิด บอกฝากยายกะลาบอกฝากตากะลี มาครับ ใครที่เป็นเพื่อนฝูงกันก็มานะจะทำพิธีขอขมาลาโทษแล้ว ทุกคนนะ พิธีนี้เป็นพิธีที่สำคัญขอให้ทุกคนตั้งใจทำพิธีนี้คือพิธีในการกล่าวคำขอขมาลาโทษกัน อันว่าคนเหล่านั้นเมื่อยังมีชีวิตอยู่เนี่ยการใช้ชีวิตก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างด้วยกายวาจาใจ บัดนี้นายปราโมทแพ่งเฉยก็ได้จากพวกเราไปแล้วก็อยากจะให้ทุกคน ที่อยู่ที่นี่ได้กล่าวคำขอขมาลาโทษกัน เพื่อเวรกรรมต่างๆจะได้ไม่ติดค้างกันไปนะ ทุกคนว่าตาม กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ศพประมาทพลาดพลั้ง ต่อหน้า รับหลัง นึกได้ นึกไม่ได้ ให้อโหสิกรรม ขอดวงวิญญาณ จงไปสู่ที่สุข และสงบ ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตการเทิน ท่านรู้นะ ทำดูกล้องนี้กล้องติดตรงนี้ป่ะ ข้าพเจ้านายณัฐพงษ์สุขพันธ์ขอยึดเอาคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เพื่อจะได้เตือนจิตเตือนใจเตือนดวงวิญญาณของท่าน ให้ดวงวิญญาณของท่านได้รำลึกนึกถึงบุญทานการกุศลทั้งหลายที่ท่านได้กระทำไว้เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เพื่อบุญทานการกุศลนั้นจะได้มาเกื้อหนุนดวงวิญญาณของท่าน ให้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีๆต่อไป และบัดนี้ลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ได้มากล่าวคำขอขมาลาโทษแล้ว เวรกรรมต่างๆที่เคยมีกันอยู่เมื่อครั้งยังมีชีวิต บัดนี้ก็ขอให้สิ้นสลายจากกันไป และข้าพเจ้าขอเตือนดวงวิญญาณของท่านว่าบัดนี้ดวงวิญญาณและร่างกายได้หลุดจากกันไปแล้ว ก็ขอให้ดวงวิญญาณนั้นจงได้ตัดสามบ่วงแห่งการพลัดพรากให้ได้ บ่วงที่หนึ่งก็คือบ่วงลูกบ่วงที่สองก็คือบ่วงภรรยาบ่วงที่สามก็คือบ่วงทรัพย์สมบัติ สามบ่วงนี้ขอให้ดวงวิญญาณจงตัดให้ขาด เพื่อจะได้พ้นจากสังสารวัฏและไปอยู่ในที่สุคติต่อไป รำลึกบุญกุศลให้ได้ ตัดสามบ่วงแห่งการพลัดพรากให้ได้นะของนะ
จับมือพ่อขึ้นมาจับมือพ่อขึ้นมาตัวให้ตาสองมือสองมือ จับต่อจับ
ประคองนี้ประคองประคองเฉย
ประคองมือจับต่อนี้จับต่อนี้ไว้จับต่อนี้ไว้จับต่อนี้ไว้
ของนะสายสิญจน์เส้นนี้จะเป็นสายสิญจน์ที่จะเชื่อมต่อถึงพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าจะได้ทำการบังสุกุลและอุทิศบุญกุศลให้นะ อิมังไคพันธนังพันติปิโตคีเวนะหักเทภริยาพาเทวิคลึงคะเลอยู่ที่นี่นะปล่อยมือ
พวงมาลัยวางพวงมาลัยวางที่มือพ่อ
พวงมาลัยวางที่มือ
สองมือ มา
ข้าพเจ้าขอเตือนดวงวิญญาณของท่านอีกครั้ง
พนมมือไว้
หากแม้นว่าดวงวิญญาณของท่านอยู่ณแห่งหนตำบลใดก็แล้วแต่บัดนี้ร่างกายของท่านอยู่ที่นี่พร้อมทั้งลูกหลานญาติพี่น้องที่จะได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล ในการสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศบุญกุศลให้ ก็ขออัญเชิญดวงวิญญาณของท่านจงได้มาอยู่รับรู้และมารับบุญกุศลในครั้งนี้ด้วยเทอญ ดอกไม้นี้ข้าพเจ้าได้มาโดยบริสุทธิ์ขอให้ท่านไปไหว้เจดีย์พระจุฬามุนี
เอาถือดอกไม้ไว้ถือดอกไม้ไว้เรา
นี่ถือไว้ ส่วนนี้เอาไว้เบิกทางนะไว้ไหว้พระ จุฬามณี หนุนไว้เกื้อหนุนลูกหลานต่อไปนะหนุน
ไปบอลถ่ายรูปดิ จับต่อนั้นไว้จับต่อนั้นไว้จับแตะไว้แตะมา
หนุน เรียกชื่อพ่อ
เรียกชื่อพ่อเรียกชื่อ
คุณพ่อปราโมทย์แพ่งเฉย
เอาดอกไม้ใส่
นำดอกไม้ไปไหว้พระ
พูดครับ
นำดอกไม้ไปไหว้พระ
เดินทางไปใครขออย่าให้นะพ่อเดินทางไป
เดินทางไปใคร
เดินทางไป
ใครขออย่าให้นะ
ขออย่าให้
ใครขออย่าให้
กราบลงไปที่พ่อกราบที่โดนพ่อ
กราบพ่อหนึ่งครั้ง
เอาไงนะพนมมือไว้ใจทำอะไรตอบดังๆให้พ่อได้ยินนะ
บัดนี้นะลูกๆก็ได้มาทำกตเวทีตอบแทนพระคุณท่านในการสร้างบ้านใหม่ได้ให้ดอกไม้ท่านไปไหว้พระ ก็จะบอกว่าทุกวันตอนเช้าจนกว่าจะฌาปนกิจเรียบร้อยเนี่ยช่วยใส่บาตรให้พ่อเขาด้วยได้ไหม
ตอบได้ครับ ได้ครับ
กับข้าวข้าวหวานน้ำ จัดหาให้ท่านด้วยได้ไหม
ตอบได้ครับ
ได้นะบอกให้แล้วนะบอกนะ
เอาลุกขึ้นมาจับผ้าขาว
ลุกขึ้นเอาพ่อเข้าบ้านใหม่
ลุกขึ้นจับนี้จับผ้าขาว
จับข้าวขาวไว้นะ
ลุกขึ้นมา ตาอย่าโดนพ่อใช้ดี
เงยหลังไม่ขึ้น
ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ ยก เรียกชื่อพ่อบ้านใหม่คุณพ่ออะไรพูด เขาบ้านใหม่พ่อบอกเขา ระวังมือคน
บังเนื้อ บังเฟรมเนี้ยบังเฟรมบังเฟรม
ยืนนี่
เฮ้ยหน่อยมานี่ลูก
หมดเลย นี่ยืนนี่
ยืนนี่ อ่ะตรงแล้ว หล่อแล้ว
เอาเท้าใส่พ่อ
รองเท้าวาง
สี่ข้าง
สลับข้างกันไหม
ซ้ายนั่นแหละวางลงไปเลย
โอเคใครจับไป ยืนหน้าบ้านหมดเลยไม่นี่หมดเลย
หนุ่ย เล็กจับ ผมพาเขาหน่อย ปล่อยมือ
นี่ไง
กายเนวาจายาวาเจตสาบัดนี้ข้าพเจ้าได้ทำพิธีในร่างกายของท่านดวงวิญญาณของท่านล่วงเกินด้วยกายวาจาใจขอเข้ามาด้วยนะ เปิดรับบุญให้แล้วนะ เดี๋ยววันจันทร์จะมาส่งให้นะอยู่นี่ก่อน ญาติพี่น้องลูกหลาน ต่อจากนี้ ได้ทำพิธีในการทำศพนั้นได้ทำให้เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้จะขออนุญาตทุกคนปิดบ้านใหม่แล้วอนุญาตไหม เปิดอีกทีก็วันเผานู่นนะ มีอยู่3วันนะ เพราะว่าเขาก็ในลงวันนี้เขาก็ไม่ได้ให้มาเลย สำหรับการประกอบพิธีในการนำศพลงหีบก็เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็จะทำการขึ้นตั้ง เพื่อจะได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในการสวดพระอภิธรรมต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับผิดพลาดพลั้งไปขออภัยด้วยนะครับมีอะไรจะแนะนำก็ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ